วันนี้เวรใครลูก
เวหนู
เวรหนู
เวหนู
แล้วหนูร้อนไหมเนี่ย
เราไม่เป็นไร
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
อะไรนะคะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แค่นี้เหรอ
ค่ะ เวรหนูทำอะไรลูกวันนี้
เป็นหนูย่า
ทำอะไรนะ
เป็นหนูยากา
เวรหนูล้างจาน แล้วไม่มีใครมาช่วยเหรอวันนี้
ไม่มีไม่มีใครมาช่วยเพราะหนูไม่อยากให้ช่วย
ใครไม่อยากให้ช่วยนะ
หนูไม่อยากให้ช่วย
อ๋อหนูอยากทำเองเหรอลูก อืม
ใช่เพราะว่าหนูอยากให้ทำ หนู หนู แม่ ให้พี่พี่กับพี่บริษัท
อะไรนะคะ
อืมใช่เพราะหนูให้ไปกับพี่ปีชา
หนูไม่อยากให้พี่ๆกับโพลีทำ ทำไมล่ะลูก
ก็ไม่ได้ไปกับพี่ช่วยหนู
หนูไม่อยากให้พี่เขาช่วย ทำไมอะคะ ช่วยได้เสร็จไวๆไงคะ
หนูจะเสียแล้วอ่ะ
อืม หนูทำเองเหรอ
ช่วยด้วย
หนูทำเองได้เหรอคะ
ใช่
อ๋อ ไม่อยากให้พี่เขาช่วย
ใช่
อ๋อ
ถ้าหมดแล้วใช่อ่ะ
ฮะ
ถ้าหมดแล้วอ่ะ
ล้างเสร็จแล้วเหรอ
หมดหมดแล้วที่แล้วที่แล้วอ่ะ
ถ้าล้างเสร็จแล้ว เธอก็เอาไปคว่ำสิลูกล้างน้ำเปล่าแล้วก็เอาไปคว่ำมาสิ
ใช่ เอาไว้ว่าไม่ใช่นะ
ค่ะ อ่ะตอนนี้เลิกเธอล้างให้เสร็จก่อนลูก แล้วไม่ร้อนเลยเหรอลูก
ไม่ แต่ไม่เป็นไร
ร้อนแต่ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยว
อืม อืม
ถ้าตัวจะ ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่เก็บตัวเขียวอยู่
อืม
เนี่ยเราจะไปดูสิ
อืม
เยอะมาก
ร้อนไหมคะ อืม แล้วเราล้างฟองเสร็จเราล้างฟองเสร็จเราต้องทำยังไงคะ
อย่าอย่านะ
ส่งให้แม่ก็ได้นะเดี๋ยวแม่คว่ำให้ ค่ะ
เนี่ยมันไม่สะอาดเลยนะ
ค่ะ
เด็กน้อยไปไหนอ่ะ
อ่ะลองปิดดูสิลูก ปิดได้ไหม ปิดได้ไหมคะ เอ็นแน่
สวัสดี
จะปิดได้ไหมคะ
สวัสดีพ่อมาไปไหน
เออเธอคะ เธอล้างเสร็จยังคะ
ได้แล้วค่ะ
แล้วเธอภูมิใจไหมคะ
พูดใจ
ภูมิใจมากไหมคะ
พูดใจมาก
แม่ก็ภูมิใจในตัวเธอมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บายชื่อ